สวัสดีครับแอลดูแฟนเพจเมื่อนี้มาชี้เป้ารถตู้ หัวจรวดหลังคาต่ำปี สองพันสี่ นะครับ เป็นช่วงยาวมาฝากมาตอนมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับ ราคานี่บอกเลย หวานเจี๊ยบครับเพราะว่ารถคันนี้สภาพสวยน่าใช้น่าวิ่งน่าแล่นเหมาะกับเอาไปประกอบธุรกิจ หรือว่าเราจะไปเฮ็ดรถบ้านรถแคมปิ้งรถตู้คันบ่ใหญ่ขี่บ่ยากอันนี้แบบ ขับสะดวกสบายพวงมาลัย power เอาว่าแล้วชมเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ รถตู้หัวจรวดหลังคาต่ำ <laughs> คันนี้ช่วงยาวบอกไว้ก่อนเป็นรถปี สองพันสี่ ครับ หน้าตาหล่อใสเลยตาไฟตาครับบ่มีเหลียงนะทะเบียนนอหนูขอไข่สองแปดสามสองนี่ครับไฟตา เดิมๆจากโรงงานครับนาไส้นาครับอีกขั้นหนึ่งที่อยากมาฝากมาว่าให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากัน กับรถตู้สายแคมปิ้งหรือเอาไปสายไปเป็นรถอ่าเป็นแลนในกิจการไปรับส่งนักเรียน หรือแม้แต่เขาจะไปเป็นสายแคมปิ้งก็ได้ครับ เป็นรถขนสิ่งขนของได้หมดครับนี่ เอาเบิ่งชุ่มล้อนะ ดอกยางหนาๆใหญ่ๆครับนี่ ของโอตานิอย่างดี ใช้งานได้ปกติครับนี่มีล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กใช้งานนี่ช่วงล่างช่วงซุ้มล้อแห้งๆครับ เบิ่งกันใกล้ๆชมกันจ้อๆแต่รถคันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นเครื่อง สาม แอล เด้อครับเด้อเครื่องยนต์ สาม แอล เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล สาม แอล ครับนี่เครื่องยนต์ สองพันแปด ครับเอามีแอร์พร้อมแอร์เย็นเพลงเพราะมีแอร์หน้าแอร์หลังพร้อมนะครับ มีดไปพร้อมเบาะหนังหน้าไส้นี่ภายในครับ ภายในก็ยังน่าดูห้องเครื่องเบิ่งไปพร้อมกันเลยโอ้โห เครื่องแห้งๆเลยครับนี่เครื่องแห้งๆเลย นี่ครับนี่สำหรับท่านผู้ชมผู้สนใจอยากได้รถตู้ไปใส่งานครับไปประกอบกิจการเอาไปขนรับส่งนักรอกนักเรียน หรือแม้แต่เฮาสิไปใส่ในชีวิตประจำวัน เอาไปเป็นรถแคมปิ้งรถ camper van เป็นรถบ้านรถเฮือนได้นะครับได้ครับนี่เอาปิดเบิ่งกันก่อนครับขั้นสนใจนี่มาเลยครับโทรตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ หรือว่าตรงมาที่ร้านพ่อบุตรรถบ้าน มีเครื่องเสียงพร้อมแอร์เย็นเพลงเพราะกระจกขึ้นลงด้วยมือหมุนครับภายในเป็นเบาะหนังครับบอกไว้ก่อน <laughs> เอาช่วงล่างนี่ครับนี่อาจจะบ่ได้เอียงให้เบิ่งคักเด้อคัดซี่สวยๆครับคัดซี่สวยๆให้เบิ่งซะก่อนสีมีรอยเก็บมานิดหน่อยครับอ่าเพื่อว่าผู้เอาไปใส่นี่บ่ต้องไปเติมไปแต่งหยังเลยเบาะใส่งานปกตินี่เบาะเต็มรถครับมีเบาะครบพร้อมเลยสี่แถวสามแถวเบาะสามแถวนะครับหลังคามีไฟมีแอร์ มีพร้อมครับนี่เอา เบิ่งไกลๆชมกันให้เบิ่งจ่อๆเบาะหนังอีกตั้งหากครับนี่ เป็นรถน้ำมันล้วนครับบ่เคยผ่านการติดแก๊สนี่ท่านที่สนใจอยากได้เอาไปติดบ้านเอาไปใส่ในชีวิตประจำวัน ประตู ประตูกรึบๆนะครับ ประตูบ่ย่อน นี่ลูกยงลูกยางใส่งานได้ปกติคือเก่านะครับเอาเบิ่งก่อนครับนี่รูปร่องร่องรอยครับนี่เป็นรถที่ว่าครับนี่บ่ได้ใส่ช้ำนะครับ เม็ดอกเม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมเด้อลูกยงลูกยางนี่บอกไว้ก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ เพื่ออยากเอาไปติดบ้านติดเฮือน เอาไปใส่ในชีวิตประจำวันเอาไปเฮ็ดเป็นรถบ้าน เอาไปเป็นรถเฮือน อันนี้หลังคาเตี้ยตัวยาวนะครับ ช่วงยาว ซุ้มล้อหลังครับนี่ด้านฝั่งผู้โดยสาร เบิ่งสะก่อนครับให้เบิ่งใกล้ๆนี่สีบ่มีรอยขีดรอยข่วนนะครับ บอกไว้ก่อนว่าสีสันสวยมากเลยสำหรับรถตู้คันนี้อ่าเพราะว่าเฮ็ดสีจาก อ่านี่มีการเก็บสีมาให้เรียบร้อยครับ อ้าวฝาท้ายโอ้เด้งๆครับฝาท้าย ฝาท้ายเด้งๆนี่ฝาท้ายเด้งๆครับทั้งท้ายนี่สวยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนี่บอกก่อนเลยว่ารถคันนี้ท้ายเดิมแน่นอน เบิ่งครับเบิ่งร่องครับตรงนี้นะครับ นี่ มาบ่เคยถือกแงะถือกแง้มมาแน่นอนครับถือกชนก้นชนดาก รับประกันเลยว่ารถคันนี้ได้เดิมแท้คือดากคือก้นคือประตูอ่าท้ายเดิม ลูกยางดีนะครับบ่ซึมนะครับ ลูกยางบ่รั่วฝนบ่ตกบ่รั่วบ่ซึม มีครบให้เบิ่งพร้อมครับสำหรับทั้งท้ายนี่กว้างขวางครับนี่เอาเบิ่งก่อนนะครับพื้นนี่เนียบเนียบกันเลย สำหรับพื้นเพิ่นเป็นเบาะหนังครบนะครับ นะปิดฝาท้ายให้เบิ่งซะก่อน นึบ นี่กรึบกรึบเลยครับ ปิดฝาท้าย เอากรึบกรึบเลย นี่ครับหลังคาสาดให้เบิ่งครับ ด้านหลังคานะครับ นี่ เอาประตูประเตือบ่สุดล้อหลังด้านขวามือให้ส่องเบิ่งก่อนครับคัดซี่ เอาเป็นจังใดครับนี่ ให้เบิ่งใกล้ๆชมกันจ่อๆครับใต้ท้องอ่าเป็นรถอีกคันที่น่าพิจารณา ครับเสียงเสียง ครับมีรอยเก็บสีมาให้เรียบร้อยครับนี่รอยเก็บสี อันนี้ก็พิจารณาเอาเด้อเอกสารพร้อมโอนครับนี่ส่วนเสียงสิม่วนบ่ม่วนอันนี้มาเบิ่งเอามาทดลองเอาเด้อครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ที่สนใจ รถตู้อ่ารถที่ว่าหลังคาบ่รั่วครับนี่กระจกกระหมุนขึ้นด้วยมือเอามาให้ท่านผู้ชมมาให้อ่าท่าน เอฟ ซี ได้พิจารณากัน ในราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ ราคา หนึ่ง แสนสามหมื่นเก้าพันบาทครับ ฝากไว้ให้อ่าให้พิจารณา เอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมและกดและแชร์กดไลค์ครับนี่ก็สิได้หารถราคาพิเศษราคาหวานเจี๊ยบ มาฝากมาต้อนให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาครับ ขอบคุณหลายๆครับ